และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ
ขอศาลใส่กำไล EM ศาลก็คงจะมีเมตตานะครับใส่กำไล EM แล้วไปอยู่ที่บ้าน ทุกอย่าง ได้กลับประเทศไทย อย่างสงบอยู่ในประเทศไทยอย่างเท่ๆไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆอีกแค่นี้ นะครับเขาก็จะรอดพ้นทุกปัญหาแต่ไม่ทำจะใช้วิธีการนิรโทษกรรม แน่นอนฮะ ในปี 2553 มีการเจรจาเกิดขึ้นบังเอิญผมเป็นคนกลางในการเจรจา ผลที่เกิดมาก็เกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงเผากรุงเทพมหานครรอบนี้ดูว่า นะครับ จบหรือไม่จบหรือเหตุการณ์จะหนักหน่วงเหมือนช่วงปี 2552 และปี 2000 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือเรื่องทักษิณอยากกลับบ้าน นะครับอยากกลับมาเมืองไทย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทั้งทักษิณทั้งลูกสาวนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่าทักษิณจะกลับบ้านมาได้อย่างไร
ในฐานะลูกของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทย ไม่เคยลืมพี่น้องคนไทยที่ไม่เคยลืมท่าน และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็กลับมาสิ <laughs> อยากกลับก็กลับมา
และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง
คำถามคือแล้วทำไมไม่กลับ แล้วทำไมไม่กลับแล้วทำไมไม่กลับไม่กลับไม่กลับตอนที่ไป ก็ไม่มีใครสั่งให้ไป ไปเอง และตอนจะกลับ ก็ไม่มีใครห้าม ทำไมไม่กลับล่ะ กลับมาสิ ไม่เห็นจะต้องรอให้มีการเลือกตั้งไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องรอให้แลนด์สไลด์กลับมาเถอะครับ กลับมาเถอะครับกลับมาเถอะครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องรอต้อนรับอยู่ครับ
หลายคนที่วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยเนี่ยไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับ ประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหม คุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะฮะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยผมอาจจะมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นท่าทีชัดเจนฮะของอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนโตของทักษิณที่บอกว่าพ่ออยากกลับบ้าน นะครับเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อที่กลับบ้านทักษิณก็อยากกลับบ้านจะกลับมาแน่นอนสิ้นปีนี้ไม่มีปัญหาจะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเขาให้ลูกสาวไปเป็นประธานที่ปรึกษา ของพรรคเพื่อไทยและเข้าไปทำหน้าที่ ประเด็นที่น่าสนใจคือไปไปมามามีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าทักษิณจะกลับมายังไงจะมีการนิรโทษกรรมหรือเปล่าอุ๊งอิ๊งจะพากลับมายังไง ผลจะเหมือนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่และทักษิณจะกลับมายังประเทศไทย ผมอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทักษิณได้โอกาสให้กลับมาประเทศไทย เพราะเขาพูดรับปากว่าจะวางมือทางการเมือง จึงเป็นที่มาของการกลับมาอีกครั้งแล้วมาจูบที่สนามบินสุวรรณภูมิต่อมาทักษิณไม่หยุด ใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าที่อยู่กับภรรยานะครับเป็นกองบัญชาการ นะครับในการเดินเกมทางการเมืองอีก สุดท้ายทักษิณชินวัตรต้องออกจากประเทศไปเองนะไม่ได้มีใครห้ามนะออกจากประเทศไปเอง จากวันนั้น ตราบจนถึงวันนี้ นะครับ ที่เขาออกไปต่างประเทศเขาโดนข้อหาอะไร มีใครไปไล่ฆ่าเขาหรือเปล่าไม่มีนะครับ มันเป็นเรื่องข้อหาการกระทำความผิดและทุจริตเขาจึงหนี นะครับออกนอกประเทศมีคดีคงค้างอีกบานเลยตั้งแต่สมัยยุคคตส.มาจนถึงปัจจุบันและมีการออกกฎหมายเรื่องของการทุจริตไม่มีอายุความบางคดีทักษิณชนะแต่โดยส่วนใหญ่ทักษิณแพ้และเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเริ่มต้นจากคดีที่ดินรัชดาซึ่งใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปซื้อไม่พอยังเลื่อนวันหยุดให้ตัวเองได้ประโยชน์ไม่ต้องเสียภาษีอีกต่างหาก นะครับจากคดีนั้นหมดอายุความคดีใหม่มาอีกเพราะทำไว้เยอะเนี่ย ไม่การกระทำความผิดครั้งแรกย่อมกระทำความผิดครั้งที่2 3ตามมาเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำความผิดของตนเองทีนี้ประเด็นคือ คราวที่แล้วได้โอกาสกลับมานะครับอย่างประเทศไทยในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรีทักษิณได้กลับมาแต่ ทักษิณไม่หยุด คราวนี้ และคราวนั้น ตั้งแต่ยุคสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีการวางข้อกำหนดไว้ข้อหนึ่ง มีบทความ ของท่านไกรสร ตันติพงศ์ได้เขียนบอกว่า นะฮะ ให้ทักษิณกลับมา รับโทษ นะครับแล้วก็ใส่กำไล EM ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับได้มีการออกกฎ ที่จะให้นักโทษการพักโทษเนี่ย สามารถใส่กำไล EM ได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีนับโทษนับแสนรายนะครับที่ใส่กำไล EM แล้วอยู่ที่บ้าน นะครับเพื่อลดภาระปรับตัวเป็นคนดีไม่หนีออกไปไหนอยู่ในพื้นที่จำกัด ถ้าทักษิณจะกลับมายังประเทศไทยหลักคิดเดียวกันนะ กลับมายังประเทศไทย นะครับ มามอบตัวต่อศาล นะครับแล้วทำการประกันตัวถ้าพิพากษาจำคุกก็ขอใส่กำไล EM อยู่ที่บ้านแค่นั้นเอง ทักษิณก็จะสามารถทำได้ แต่ ถ้าเขาจะเดินเกม ด้วยการให้พรรค เพื่อไทยนะครับและให้ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะดำเนินการเรื่องของนิรโทษกรรมโดยกดดันเรื่องของมาตรา 112 เป้าหมายปลายทางของมัน มันก็จะเหมือนกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีประชาชนนับ10 ล้านออกมาชุมนุมประท้วง ปลายทางของมันคือความรุนแรง นะครับการที่ทักษิณจะกลับมาบ้านง่ายๆไม่วุ่นวายไม่สร้างปัญหาอะไรเลยกลับมามอบตัวอย่างที่ผมเรียนใส่กำไล EM ขอศาลใส่กำไล EM ศาล ก็คงจะมีเมตตานะครับใส่กำไล EM แล้วไปอยู่ที่บ้าน ทุกอย่าง ได้กลับประเทศไทย อย่างสงบอยู่ในประเทศไทยอย่างเท่ๆไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆอีกแค่นี้ นะครับเขาก็จะรอดพ้นทุกปัญหาแต่ไม่ทำจะใช้วิธีการนิรโทษกรรม แน่นอนฮะ ในปี 2553 มีการเจรจาเกิดขึ้นบังเอิญผมเป็นคนกลางในการเจรจา ผลที่เกิดมาก็เกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงเผากรุงเทพมหานครรอบนี้ดูว่า นะครับ จบหรือไม่จบหรือเหตุการณ์จะหนักหน่วงเหมือนช่วงปี 2552 และปี 2553 หรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ รวมรังเท่าไรก็วันเท่า อบผมให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา เพื่อเรายังมีวันต่อไป จุดเล็บ ใต้เงาเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แทนเหมือนว่าหัวใจพ่อวางกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามในยิ่งใหญ่ ศึกษาและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามในยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม